สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้คุณผู้ชมนะคะอยู่กับถุงปุ๋ย เอ็ม จี กรุงเทพสาขานครนายกค่ะ และในวันนี้นะคะถุงปุ๋ยมากับเจ้าตัวนี้เลยค่ะ กระบะคันแกร่งสีขาว สี่ประตูยกสูงตัวนี้นะคะ MG EXTENDER ค่ะ เดี๋ยวมันจะมีความพิเศษอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวถุงปุ๋ยจะพาไปดูกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ MG EXTENDER ของเรามาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมแบบจัดเต็มที่ทำให้รถดูดุดันมากขึ้น และที่สำคัญนะคะ โลโก้ของเรามีลักษณะเป็นรูปทรงแปดเหลี่ยม ซึ่งเป็นลักษณะเดียวกับกระจกแปดเหลี่ยม ช่วยส่งเสริมลักษณะฮวงจุ้ยให้ด้วยค่ะ เสริมด้วยไฟด้านหน้า Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี นะคะ เดี๋ยวเราเลื่อนลงมาที่ด้านล่างกันเลยนะคะ ในด้านล่างของเราจะมีไฟทั้งหมด สาม ดวงค่ะ จะมีไฟต่ำ ไฟมุมกว้าง ไฟสูงค่ะ ซึ่งการที่ไฟอยู่ตำแหน่งด้านล่างนี้ จะช่วยทำให้ไม่รบกวนสายตาของรถคันด้านหน้าได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันเลยดีกว่านะคะ ในด้านข้างของเราเนี่ยถุงปุ๋ยจะพาทุกท่านมาชมตัวนี้ก่อนเลย เป็นล้อแม็กนะคะ ขนาด สิบแปด นิ้วรมดำค่ะ มาพร้อมกับระบบดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อนะคะ และถัดกันที่บันไดข้างตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ สีดำค่ะ ซึ่งเราใส่มาเนี่ยเพื่อเพิ่มความดุดันให้กับคุณลูกค้า แล้วก็สีมันจะตัดกัน เดี๋ยวดูด้านข้างเสร็จแล้วถุงปุ๋ยพาไปดูด้านหลังกันต่อเลยค่ะ มาต่อกันด้วยด้านท้ายของตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะถุงปุ๋ยขออนุญาตแนะนำไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายของเราจะเป็นรูปตัว C ค่ะ เพิ่มด้วยฝาครอบด้านท้ายเป็นสีดำตัวนี้นะคะ และกล้องมองหลังพร้อมสัญญาณเตือนระยะถอยหลังให้ด้วยนะคะ หลังจากที่ถุงปุ๋ยพาคุณผู้ชมทุกท่านได้ชมตัวรถด้านนอกกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่าค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะสตาร์ทรถนะคะ ด้วยกุญแจอัจฉริยะตัวนี้ค่ะ ง่ายๆเพียงปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นค่ะ เห็นไหมคะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายค่ะ เจ้า MG EXTENDER ของเราตัวนี้นะคะ จะมาพร้อมกับระบบเกียร์ออโต้หกสปีดค่ะ และพร้อมกับแอร์ปรับอัตโนมัติให้ด้วย ยังไม่พอค่ะ เรายังมาพร้อมจอทัชสกรีนขนาด สิบ นิ้วนะคะ จะดูหนังฟังเพลง หรือว่าจะดูแผนที่เปิดแมปก็ได้นะคะ ถัดมาที่ด้านของพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และยังไม่พอค่ะ เรายังเพิ่มด้วยระบบ iSmart ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของทาง เอ็ม จี ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชม หลังจากที่ถุงปุ๋ยได้พาท่านผู้ชมเนี่ย เดินชมรอบๆตัวรถ MG EXTENDER ตัวนี้แล้ว ถุงปุ๋ยหวังว่าคลิปนี้ คงจะถูกอกถูกใจคุณผู้ชมบ้างนะคะ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่อยากเข้ามาชมรถยนต์ MG ของเรานะคะ สามารถเข้ามาได้ที่โชว์รูม MG ของเราได้เลยนะคะ MG กรุงเทพสาขานครนายกของเราตั้งอยู่ที่คลอง สิบสี่ ค่ะ ถ้ามาไม่ถูกโทรหาปุ๋ยได้เลยค่ะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หก สอง สอง แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย